ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Supachai ศักดิ์ชัยกุล รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองสองศูนย์สี่หก วันนี้ผมจะแนะนำวิธีการเขียนงานที่มีชื่อว่าเก้าอี๊พลาสติกครับ เรามาเริ่มกันดีกว่าครับเริ่มแรกเมื่อเปิดโปรแกรม SolidWorks กดคำสั่ง New นะครับ เลือก Part กดโอเค จากนั้นผมใช้คำสั่ง Sketch นะครับ วาดลงบน Top Plane นะครับ จากนั้นผมจะสร้างเส้น Center Line ขึ้นมานะครับ ด้วยคำสั่ง Center Line นะครับ แล้วก็ลากเส้น Center Line ตัดขึ้นมาอีกสองเส้นนะครับ แล้วก็ลากเพิ่มมาอีกเส้นนะครับ จากนั้นผมจะกำหนดขนาดนะครับ ด้วยคำสั่ง Smart Dimension ให้เส้นนี้ยาวหนึ่งร้อยนะครับ เส้นนี้นะครับ ยาวหกสิบ เส้นนี้นะครับ ยาวสี่สิบ เส้นนี้ยาวหกสิบนะครับ จากนั้นผมจะสร้างจุดขึ้นมานะครับ สามจุดบนเส้น จากนั้นผมจะกำหนดความสัมพันธ์นะครับ ให้เส้นและจุดนี้นะครับ เป็นแบบ mid point นะครับ เช่นเดียวกับเส้นที่เหลือนะครับนะครับ จากนั้นผมทำการกำหนดขนาดนะครับ ฝั่ง Smart Dimension เช่นเดิมครับ ให้เส้นแรกแล้วก็จุด Origin ห่างกัน เจ็ดสิบห้า นะครับ ให้เส้นนี้นะครับ ให้เส้นนี้แล้วก็จุดนี้นะครับ ห่างกัน ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ให้เส้นนี้นะครับ ห่างกัน ยี่สิบห้า นะครับ จากนั้นทำยังไงต่อ ใช้คำสั่ง Spline นะครับ ลากเส้นจากบริเวณจุดนี้นะครับ มาชนจุดนี้นะครับ เชื่อมต่อกันนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง extrude ดึงชิ้นงานขึ้นมาในความสูงเท่ากับ ห้าสิบ นะครับ กดตกลง ก็ได้ลักษณะนี้ หลังจากนั้นผมใช้คำสั่ง shell นะครับ เลือก shell กด show preview นะครับ ผมจะเลือกขนาด thickness เป็น สาม นะครับ กดตกลง ทีนี้ชิ้นงานถูก shell โดยภายในนะครับ จากนั้นผมใช้คำสั่ง sketch นะครับ วาดลงบริเวณ front plane นะครับ ด้วยคำสั่ง center rectangle นะครับ จากบริเวณจุด origin แล้วผมก็จะกำหนดขนาดนะครับ เส้นนี้ สามสิบ นะครับ เส้นนี้ สี่สิบ นะครับ กดตกลง จากนั้นใช้คำสั่ง extrude cut นะครับ เลือก End Condition เป็น to all นะครับ กดตกลงนะครับ เช่นเดียวกับบริเวณ right plane นะครับ ผมทำการสเก็ตลงบน right plane ด้วยคำสั่ง center rectangle นะครับ ทีนี้ผมจะทำการกด space bar เลือก normal to นะครับ บริเวณจุดกึ่งกลางเนี่ยนะครับ ผมจะวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาใช้คำสั่ง Dimension นะครับ เลือกขนาดนี้เท่ากับ หกสิบ นะครับ แล้วก็เส้นนี้นะครับ สี่สิบ จากนั้นใช้คำสั่ง extrude cut เช่นเดิมนะครับ เลือก Inclination นะครับ เป็น with plane แล้วก็เลือกใส่ขนาด หนึ่งร้อย กดตกลงนะครับ นี่ชิ้นงานก็ถูก extrude ในลักษณะนี้ครับ จากนั้นผมจะทำการใช้คำสั่ง rotate view นะครับ เปลี่ยนมุมมองเป็นด้านล่างในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นที่บริเวณผิวนี้นะครับ ผมจะทำการ insert plane ลงไปนะครับ ให้ plane มี offset ออกมาเท่ากับหนึ่งเท่ากับสิบนะครับ กดตกลงนะครับ ก็ได้ plane ขึ้นมา จากบริเวณ plane นี้นะครับ ผมจะวาดเส้นลงไปนะครับ ด้วยคำสั่ง line นะครับ ผมเปลี่ยนมุมมองให้มันดูง่ายกว่านี้นะครับ ในคำสั่ง line นะครับ วาดเส้นลงไปในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นผมจะกำหนดความสัมพันธ์นะครับ ให้จุดแล้วก็บริเวณขอบด้านล่างนี้นะครับ มีความสัมพันธ์แบบ coincidence นะครับ ก็ตกลง เช่นเดียวกับด้านนี้นะครับ แล้วก็เส้นนี้ด้วยนะครับ จากนั้นผมใช้ความสัมพันธ์อันนี้นะครับ เลือกเป็น horizontal นะครับ เส้นนี้ด้วยนะครับ จากนั้นผมกำหนดขนาดนะครับ จากจุด origin ถึงเส้นนี้นะครับ ผมจะให้ยาวเท่ากับ สามสิบห้า นะครับ เช่นเดียวกับเส้นนี้นะครับ ถึงจุดนี้นะครับ ผมจะกำหนดขนาดให้ยาว หกสิบห้า นะครับ จากนั้นใช้คำสั่งเล็บนะครับ กำหนดความหนานี้นะครับ เท่ากับ สี่ นะครับ จากนั้นกดตกลงนะครับ เก้าอี๊พลาสติกก็จะถูก ลิฟต์มาในลักษณะนี้นะครับ จากนั้น ผมใช้คำสั่ง fillet นะครับ เลือกรัศมีเป็นสามนะครับ แล้วก็เลือกบริเวณเส้นข้างบนนี้นะครับ แล้วก็เลือกบริเวณผิวข้างๆนี้นะครับ กดตกลง นะครับ เก้าอี๊พลาสติกที่ได้ก็ ออกมาลักษณะนี้จากนั้นใส่ใส่สีกับชิ้นงานนะครับ กด edit appearance นะครับ เลือกเป็นพลาสติกนะครับ เลือกเป็น low gloss จากนั้นผมเลือกสีเป็นสีฟ้าแล้วกันกดตกลง นะครับ จะเห็นได้ว่าเก้าอี๊พลาสติกก็จะถูก ทำมาในลักษณะนี้นะครับ ครับสำหรับเก้าอี๊พลาสติก ก็ขอจบการทำงานเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ